ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นิวนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องเนาะนะครับผมวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะสำหรับเลขพระบนเขาเลขลับพระบนเขาในงวดที่ผ่าน้
โอ
มานะครับคอมเมนต์กันมาเยอะมากคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยครับแอดมินตามเลขลับพระบนเขาให้หน่อยเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ โอ้ ตรงตรงเม็ดเดียวเอาบังหน้าไว้
เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชม
โอ้ศูนย์เก่านี่บ่ได้กลับเลยเนาะ
เจ็ดแปดศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมนี่
อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ
หลักฐานเก่านะครับท่านผู้ชมเจ็ดแปดศูนย์เก้าลงคลิปไปรอบเดียวตอนต่องวด
ค่ะ เป็นคลิปแม่ดวงใช่ไหมคะ
คลิปแม่ดวงครับผมที่ออกไปวันนั้นนะครับผมแต่วันนี้นะครับแอดมินอยู่กันสองคนรู้สึกว่าหลังจากที่อยู่กันสองคนเนี่ยดวงเริ่มมาแล้ว
ค่ะ อืม
เลขเข้าเยอะมีโชคมีลาภ
ค่ะ
ถูกรวมๆแอดมินเนี่ยถูกเลขสองตัวนี้ประมาณรวมๆประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
อืมค่ะ
เออ ถูกจากเลขสองตัวนี้แหละเจ๊น้อง
มันเม็ดเดียวเนาะ
เจ๊น้องเป็นคนซื้อนะครับเออดวงเริ่มมาแล้วหลังจากที่อยู่กันสองคนนะครับท่านผู้ชมเออนะครับ
ค่ะ
เลขลับพระบนเขาต่อไปนี้แอดมินนิวจะเป็นคนเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ตัวแอดมินนี่แหละครับผมเนาะนะครับเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ หก
เห็นคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะบอกว่าแอดมินตามเลข นี้ให้หน่อยตามเลขเลขลับพระบนเขาให้หน่อยนะครับมันไม่มีเพิ่ม นี่นะครับผมเพื่อนให้มา
ค่ะ เม็ดเดียว
เจ็ดแปดสองเม็ดเดียว
อืมค่ะ
งวดก่อนเพื่อนให้มาแปดแปดเม็ดเดียว งวดนี้เจ็ดแปดสองเม็ดเดียวตัดซื้อได้เลย
ก็เลย
เลขเพื่อนเม็ดเดียวแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม
อืม แม่นขนาดเนาะ
อืมจริงๆมาทั้งบนทั้งล่างเลยของแท้ครับท่านผู้ชมเนาะเหมือนที่แอดมินได้พูดไว้ตั้งแต่ช่วงต่องวดนะครับ
ค่ะ
มาจริงๆลงคลิปรอบเดียวมาจริงนะครับก็คือว่าต่อไปนี้แอดมินจะทำหน้าที่ เป็นสะพานบุญแบ่งปันแนวทางกับท่านผู้ชมก็คือจะติดต่อกับท่านโดยตรงเลยจะให้เจ๊น้องติดต่อกับท่านโดยตรงเลยนะครับเนาะเพราะเจ๊น้องก็เป็นคนอุบลเหมือนกันนะครับผมเนาะก็คือโทรตอนแรกว่าตั้งใจจะจะโทรไปขอเพื่อนโดยตรงโทรไปขอสัมภาษณ์แต่ว่า
ค่ะ
ท่านไม่สะดวกนะครับ
อืม
คือว่าท่านไม่สะดวกในอะไรหลายอย่างนะครับผม ไม่รู้ว่าท่านพกโทรศัพท์หรือเปล่านะ
ค่ะ
อืมนะครับผมแต่ว่าที่ได้มาเนี่ยได้มาจากอีกคนนึงนะครับก็คือว่ามีอีกคนนึงไปขอท่านนะครับแล้วก็โทรมาบอกแอดมินอีกทีนะครับนั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวสิตามให้อีกเนาะ แม่นเด้เนาะ
แต่ว่าได้แน่นอนแนวทางได้แน่นอนนะครับผมเพื่อนไปทำพิธีบนเขาอ่าแอดมินก็เลยตั้งว่าเลขลับพระบนเขานะครับผมเพราะว่าตันอยู่บนเขาเนาะคล้ายๆกับฤาษีที่อยู่ในถ้ำอยู่ในเขานี่นะครับท่านไปบำเพ็ญเพียรไปปฏิบัตินะครับผมอืมแต่ไม่รู้ว่าการที่ท่านบอกแนวทางมาอย่างเงี้ยมันทำให้ท่านเสียหรือเปล่าทำให้ท่านผิดศีลหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผม
ก็ไม่เป็นไรละเป็นแนวทางตัวเลขจังซี่นะคะ
อืมครับ
แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปคือสิมีโชคมีลาภอยู่คนเบิ่งหลายอยู่เนาะ
เออ เออเอาเขียนตัวให้หน่อย เออคนดูประมาณ สองหมื่น กว่านะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากติดต่อนะครับผมอยากร่วมบุญกับแอดมินเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะโอนโอนเงินไปให้ท่านที่ท่านปฏิบัติอยู่บนเขานะครับผมพระที่ปฏิบัติแอดมินเลื่อมใสมากเลยนะครับผมติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้านะครับวันนี้มาแสดงความดีใจนะครับแนวทางนี้ยังไม่ได้เนาะให้ท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วใครที่มีแนวทางดีๆอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องเนาะ
ใช่อาจารย์ที่มีแนวทางดีๆแม่นๆอยากจะวางแนวทางในช่องแอดมินก็ติดต่อเบอร์โทรแอดมินได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้านะครับท่านผู้ชมอันนี้เบอร์โทรแอดมินเนาะ
เอาลงต่ำๆค่ะอันนี้ละ
ศูนย์เก้า
ก็เป็นหลักฐานเก่าเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อ่า เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้าเบอร์โทรแอดมินนะครับแอดมินนิวเนาะนะครับใครอยากว่างแนวทางนะครับ
ค่ะ ใครมีแนวทางดีๆแถวบุรีรัมย์แห่งดีเนาะไปถ่ายให้เอฟ
มีเอ่อ เอ่อ
ซี เบิ่งนะคะ
เอ่อมีสูตรคำนวณแม่นๆนะครับผมสนใจก็ติดต่อโทรหาได้เลยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะร่วมบุญกับ พระบนเขาอยากร่วมบุญกับหลวงพ่อท่านก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เหมือนกันแอดมินเชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนมีโชคมีลาภกับท่านนะครับส่วนตัวเนี่ยแอดมินก็จะโอนให้ท่านโดยตรงเลยหรือว่าโอนให้กับคนที่ใกล้ชิดที่ที่เอาแนวทางมาให้ที่โทรมาบอกแนวทางนะครับเสียงก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
อายุเยอะพอสมควรเนาะหมายถึงคนใกล้ชิดนะครับผม
ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านบอกว่าปฏิบัติอยู่บนเขานะครับผม มาถึงคนใกล้ชิดบอกมานะครับงวดนี้ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับผมบนล่างเป๊ะๆเลย เออสามตัวสองตัวมาเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปตัดก็ได้ตรงๆเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม ครับ
ศูนย์เก้าก็ได้เจ็ดแปดก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ซื้อกลับหัวกลับหางหน่อยอืมซื้อกลับหัวกลับหางหน่อยก็ถือว่าโอ้ไม่ไม่ธรรมดาเนาะ
ค่ะเลขเม็ดเดียวเป็นตาอันคืออยู่ใช่กว่าได้หลายตัวมาตัดเลนเนาะ
อืม ครับ ครับผมคิดว่าถ้ามางวดนี้ตรงๆแอดมินจะไปกราบนมัสการเพื่อนถึงอุบลเลยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะไปอุบลอยู่แล้วเพราะเป็นบ้านเกิดของเจ๊น้องเนาะ
ค่ะ
อืมเป็นบ้านเกิดของแอดมินน้องนะครับคิดว่าอาจจะได้ไปแต่ไม่รู้จะได้เจอท่านหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางนะครับมันเม็ดเดียวจริงๆแต่ว่าได้ลงคลิปไปแค่รอบเดียว
ค่ะ
ลงคลิปไปแค่รอบเดียวเป็นคลิปของแม่ดวงถ่ายที่ถ่ายแม่ดวงวันนั้นก็คือให้แม่ดวงเป็นตัวแทนในการออกคลิปในการเป็นสะพานบุญนะครับแต่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วต่อไปนี้เป็นแอดมินเป็นแอดมินนิวเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ แปดแปดเพิ่นกับเขาเนาะงวดก่อนนะเนาะ
อืมแปดแปดก็เข้าแม่ดวงก็เม็ดเดียวเลยแม่ดวงซื้อเม็ดเดียวเลยเออแปดแปดเป๊ะๆเลยอันนี้ก็เม็ดเดียวเป๊ะๆอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะออกล่างออกบนให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอาแต่เลขมันเม็ดเดียวซื้อไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ สามตัวก็ตัดน้ำเนาะมัน
เออ
มันเลขบ่หลายตัวนะคะ
นะครับผม ก็แนวทางได้แน่ๆวันนี้นะครับแต่ว่าฝากกดติดตามเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ยังไม่ได้มาแสดงความดีใจแล้วก็แจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมว่าแอดมินเป็นคนแบ่งปันนะครับแต่ความจริงนั่นก็แนวทางมันมากับแอดมินนี่แหละมากับแอดมินน้องนี่แหละแต่ว่าให้แม่ดวงเป็นสะพานบุญให้เฉยๆนะครับแนวทางมากับแอดมินสองคนนี่แหละแต่ว่าตอนนี้อยู่กันสองคนแล้วก็เลยแบบเอาถ่ายตัวเองนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมแม่ดวงไปเที่ยวเนาะ
<laughs> เนาะ อืมไม่เป็นไรแต่ว่าถึงถึงจะอยู่กันสองคนยังไงแนวทางก็แม่นเหมือนเดิมนะครับผมแม่นกว่าเดิมด้วยซ้ำอยู่กันสองคนนะครับท่านผู้ชมอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไปเฮ็ดบุญให้เลขเขาหลายๆอาจารย์เนาะ
อืมนะครับก็กดรอคิดว่าอีกไม่เกินสองวัน
ค่ะน่าจะได้ต่องวดเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าไม่เกินสองวันได้แน่ๆแม้วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนี่แหละ
อืมที่งวดเมื่อกี้นี่กับเพิ่นก็ให้ตั้งแต่อันช่วงต้นๆงวดนี่เนาะ
เพื่อนให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะไม่ไม่มีนะครับผมมารอใกล้วันออกแล้วเลขจะแม่นไม่มีนะครับเพื่อนให้เนิ่นๆเลยออกจริงๆเออเพื่อนให้แต่เนิ่นๆเลยเพื่อนไม่ได้กลัวนะครับผมมาให้มาแล้วเลขมันจะดังเลขมันจะเคลื่อนเลขมันจะไม่ถูกอย่างนี้ไม่มีนะครับผมก็คือว่าให้ปั๊บออกปุ๊บเหมือนงวดแปดแปดเหมือนกันแปดแปดที่ท่านให้
ค่ะ ค่ะ อืม
แปดแปดกับศูนย์หก
แปดแปดเนาะ
แปดแปดกับศูนย์หกวันนั้นเออนั่นแหละก็เป้งเหมือนกันเลยเป้งเลยครับผมตรงๆเลยให้แต่เนิ่นๆเหมือนกันงวดนี้ก็เจ็ดแปดก็ให้แต่เนิ่นๆเหมือนกันก็ออกถูกนะครับอืมคิดว่างวดนี้ไม่เกินสองหางแต่ว่าเดี๋ยวรอดูให้กดติดตามแล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเอาไว้กดติดตามช่องกดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมเวลาแอดมินลงคลิปไปจะได้ไม่พลาดแล้วก็ของพี่บัวนะครับร่างทรงปู่เนาะร่างทรงปู่กับพ่อแม่ย่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สามศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าถูกสามตัวโต๊ด
อืมงวดนี้ปังสุดๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ปังมากนะครับผมถูกโอ้โหถูกแตก
ค่ะ เข้าหลายอาจารย์เลยเนาะ
แตกสนั่นหวั่นไหวนะครับผมเจ็ดแปดศูนย์เก้าแตกสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ท่านผู้ชมไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้กดติดตามไว้บางท่านกดติดตามแต่ไม่ได้ดูคลิปนะครับเอ
ค่ะ ค่ะ อืมต้องต้องดูให้กำลังใจเลยเนาะบางงวดมันก็มีเข้าแบบไม่เยอะก็ให้ติดตามเพราะว่างวดถัดมาอาจจะเข้าเยอะเหมือนงวดนี้ก็ได้
อืม อืมนั่นแหละผมก็ให้กดติดตามแล้วก็กดดูด้วยเพราะว่าบางท่านก็ไม่เห็นก็เสียดายคอมเมนต์กันค่อนข้างที่จะเยอะเลยบอกไม่เห็นไม่ได้ดู
นะคะ ค่ะ อืม
ไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เนาะงวดนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ให้กดติดตามเอาไว้ทั้ง
ค่ะ
เอฟ ซี คนเก่าแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินทั้งสองด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปตลอนตลอนหาแนวทางนี่ไม่ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
น้ำมันแพงมากนะครับ
ไกลเนาะแรงข่าวแต่ละคนนี่โอ้หาย
หมดโอ้โหหมดน้ำมันแบบ
ไปกลับร้อยกว่าโล
อืมหมดน้ำมันไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมเนาะฝากกดแชร์เป็นกำลังใจแอดมินด้วยเนาะ
ค่ะก็ ค่ะ
ถึงท่านผู้ชมมีโชคมีลาภก็ดีใจด้วยแล้วนะครับผมถ้าไม่ให้ค่าน้ำมันแอดมินก็ไม่เป็นไรขอแค่กดแชร์กดไลค์กดแชร์เนาะอืม
แล้วก็ กด ดูคลิปวิดีโอเนาะแล้ว
อืมครับผม
ค่ะ
ดูดูแล้วก็ฟังรายละเอียดว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงคลิปนี้มันเป็นไงจะได้จับจุดถูกนะครับผมบางทีมันก็อาจจะออกไม่ตรง เหมือนที่ท่านให้มาก็ได้นะครับอยู่ที่คนจะไปจับจุดถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะบางทีไปซื้อขึ้นลงไว้ก็อาจจะถูกกว่าคนที่ซื้อตรงๆคนซื้อตรงๆก็ไม่ถูกนะครับอืม
ค่ะ
คิดว่างวดนี้เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะได้เลขของ เลขอาจารย์ท่านมาแล้วก็จะอาจจะได้เลขความฝันของแอดมินแปะไปด้วยนะครับอยากได้ไหมอยากได้เลขความฝันก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากได้เนาะถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวแอดมินจะรีบหาต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับผมก็อีกไม่นานหรอกครับอีกไม่นานเกินรอเนาะให้กดติดตามเอาไว้ก่อนนะครับคิดว่าแอดมินคิดว่าคนถูกเยอะเพราะว่าคนคอมเมนต์เยอะมากตอนโค้งสุดท้ายตอนแรกแอดมินตั้งใจจะลงคลิปซ้ำแล้วบอกว่าเวลามันไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแบบมันโค้งสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ เพิ่มเลขกันเนาะมันก็เลยตามลงคลิปไม่ทัน
แต่ละอาจารย์โค้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่มเลขเยอะมากนะครับก็เลยไม่ทันได้ลงคลิปซ้ำเข้าไปก็เลยเป็นคลิปเดียวทั้งงวดเลย
ค่ะ อืม แต่ก็ดีนะคะมันมัน
<laughs>
ถ้าแกให้เพิ่มมาอย่างนี้มันก็หลายตัวไปเรื่อย
ใช่ใช่ผมแต่แกไม่ให้ท่านไม่ได้ให้เพิ่มนะครับท่านให้แค่นี้นะครับผมแต่ถ้าถ้าเป็นเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเนี่ยอาจจะเป็นเลขความฝันของแอดมินเนาะนะครับตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับผมก็ไม่ถือว่าเยอะมากเพราะว่าเลขมันก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองหางอะเนาะเออ
อืม
นะครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณพี่นิวมากๆเนาะเดี๋ยวยังไง
ครับผม
ถ้าได้ต่องวดทันทีแล้วจะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมแบบด่วนๆเลยนะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ